เนาะอ้าก็เลยสงสัยว่าจริงหรือไม่จริงอยากไปเจอกับตัวฉัครั้งเนจนเดินทางไกด้วยเท้าฉันก็ยอมหากมันจะมีอะไรมาไปถึงต่อให้ตัวเดินทางจะแพงสักเท่าไรต้องใจด้วยแลยจะไปหามาและฉันจึงให้หมดเท่าชีวิตที่ฉันมี